สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตรถในร้านกันนะคะ ว่าตอนนี้รถในร้านเรามีอะไรกันบ้าง สินค้าในร้านเรามีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่หน้าร้านนะคะ ค่ะ คันแรกนะคะะเดี๋ยวดูสภาพหน้าร้านก่อนนะคะ ป้ายหน้าร้านจะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาลูกค้าเดินทางมาที่สาขาระยองนะคะ ให้สังเกตได้เลยนะคะ อยู่ติดถนนสุขุมวิทนะคะ รถคันแรกก็จะเป็นรถรุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้นะคะ อันนี้เพิ่งเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ รถก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งเดือนพร้อมขายนะคะ แล้วก็เอ่อก็จะมีรถฝั่งนี้ที่เอ่อเอาเข้ามาแล้วยังไม่ได้ปรับสภาพเหมือนกันนะคะ จะเป็นรถรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ แล้วก็รถรุ่น แอล สี่สิบ นะคะค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะไปดูรถปรับสภาพพร้อมขายกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ คันแรกนะคะจะเป็นรถรุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ คันนี้นะคะราคาขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไปพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นใบดันผานบุกเบิกนะคะ คันต่อไปนะคะ เป็นรถรุ่น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะคะ ทั้งสองคันนี้จะเป็นจะมีรีวิวแยก มีรูปภาพรายละเอียดพร้อมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสามสี่ห้าสามเก้าสองสองสี่ มาได้เลยนะคะ คันต่อไปนะคะจะเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ ค่ะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ แอล สามสองหนึ่งแปด นี่คันนี้ก็จะเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด เหมือนกันนะคะ ปีรถนะคะอยู่ที่ ปี หกสาม นะคะ ส่วนคันนี้นะคะจะเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ ค่ะลูกค้าสนใจคันไหน ถามมาได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ขายไปพร้อมกับชุดใบดันอย่างเดียวนะคะ สามแสนสามหมื่น บาทนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวรถที่ยังไม่ถึงหนึ่งปีเลยนะคะ เป็นรถรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ รอบๆคันสวยมากๆเลยคันนี้นะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเอ่อรถอยู่ที่ หกสิบ เอ้ย แปดสิบ ชั่วโมงนะคะ รถคันนี้ก็มีรีวิวแยกแล้วนะคะ ส่วนคันถัดไปเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้เอามาจัดโปรโมชั่น ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ สอง ชิ้นใบดันฐานพรวนนะคะ ค่ะ แล้วก็คันถัดมานะคะจะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด อีกเหมือนกันนะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคันด้านหลังนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนทักมาเลย เดี๋ยวกุ้งจะให้รายละเอียดไปให้นะคะ สนใจรุ่นไหนนะคะ คันนี้จะเป็น บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ ปี หกสอง นะคะ ใช้งานน้อยมากๆ ราคาขาย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผานตัดหญ้าตัวใหม่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ ตัวนี้รายละเอียดเราก็มีเหมือนกันนะคะ มีรีวิวแยกหมดเลยนะคะ ทุกคันนะคะ ตัวนี้จะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ใบดันผานพวน แล้วก็ตัวนี้นะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ จะเป็นตัวราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะ ลูกค้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว แอล สามสองหนึ่งแปด อีกคันนึงนะคะ ค่ะ สนใจคันไหนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามแสนแปดหมื่น บาท สามแสนเจ็ดหมื่น แล้วแต่คันนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมมาที่กุ้งได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะจะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันเดิมๆเลยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี หกสาม นะคะ คันนี้ และคันด้านหลังนะคะจะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ใบดันคันโค้งนะคะ คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาทดสอบระบบได้เลยที่พูนเสมอสาขาระยองตั้งอยู่ที่อำเภอแกลงนะคะตำบลกองดินนะคะ หรือว่าจะปักหมุด มาที่ปักหมุดพิมพ์คำว่าพูนเสมอแท็กเตอร์ได้เลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะคะ ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันผานพวนนะคะ แล้วก็จะมี แอล ห้าสิบ นะคะ สี่แสนเก้าหมื่น นะคะ ห้าสิบ สภาพค่อนข้างเดิมนะคะ ค่ะ และคันนี้ที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ สี่เจ็ด เพิ่งออกมาวันนี้นะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า เพิ่ง เพิ่งออกมา จากอู่เมื่อกี้นี้นะคะ ตอนนี้ สามสี่ เรามีให้ลูกค้าเลือกนะคะ อ่า ตัวนี้ติดตั้งชุดใบดันใหม่นะคะ ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ยังลูกค้าสนใจสอบถามได้เลยนะคะ ค่ะ สามสี่ ตอนนี้เรามีให้เลือกทั้งหมด สาม คันด้วยกันนะคะ ตัวนี้ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันแล้วก็ตัดหญ้านะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาโปรโมชั่นนะคะ ถูกมากๆ แล้วก็คันสุดท้ายนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะ มีรีวิวแยก แทบจะทุกคันแล้วนะคะ จะเหลือไม่กี่คันที่ สองคันที่ยังไม่ได้รีวิวเพราะว่า รถเพิ่งออกมาวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รถปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มีรถเข้ามาใหม่อยู่ด้านหลังอีกหลายๆคันที่กำลังรอปรับสภาพอยู่นะคะ รถรุ่น M เราก็จะมีรถรุ่น เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม แปดสิบห้า อยู่ในตอนนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ในการติดตามรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กุ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ